กล้องหน้าพร้อม อัดหน้าจอคอมพร้อม โอเค action เลย โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอก่อนอื่นก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับท่านผู้ชมครับ อัปเดตเกี่ยวกับผลการแข่งขันนะครับของ UEFA Champions League นะครับผมก็มาถึงสายป่านใกล้จะถึงทางช้างเผือกแล้วนะครับ ว่าใครนะครับจะได้เป็นแชมป์ฤดูกาล 2018-2019 นี้นะครับสำหรับ การครองเป็นเจ้าของยุโรปนะครับของสโมสรในยุโรปนะครับหรือว่า UEFA Champions League หรือว่า UCL นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับผมก็เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมก็มีการแข่งขันกันไปแล้ว 2 คู่นะครับแข่งพร้อมกันนะครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณตี 2นะครับคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ <coughs> กลุ่มความได้เปรียบมาก่อนนะครับก็คือชนะในบ้านมานะครับผมในเลกแรกนะครับ1-0นะครับก็ไม่เสียประตู ในบ้านนะครับก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแล้วก็ชนะมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วกลับมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อัลติฮัดนะครับอัลติฮัดสเตเดียมนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป4-3นะครับแต่ด้วยความที่ว่าได้กด away goal นะครับถึง3ลูกนะครับก็ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือทองของ ซอนฮึงมินนะครับซอนหรือซันนะครับซอนฮึงมินนะครับก็สามารถ เข้ารอบทะลุไปถึง semi final ได้นะครับ สเปอร์นะครับโอ้โหในประวัติศาสตร์นะครับที่ นักเตะเอเชียนะครับจะได้เข้าชิงหรือไม่นะครับก็ตามลุ้นนะครับตามรอยของรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ปักจีซองนะครับปักจีซองถ้าจำไม่ผิด เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลผมอันนี้ข้อมูลตรงนี้ผมไม่แม่นนะครับต้องขออภัยนะครับว่าปักจีซองรู้สึกว่าจะชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ปักจีซองครับรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ก็ทำไว้กับแมนยูก็ถือว่า เป็นเกียรติประวัติของชาวเอเชียนะครับของเกาหลีใต้นะครับที่ทำได้นะครับก็นักเตะญี่ปุ่นก็ จะไม่ค่อยก็จะไม่รุ่งเรืองเท่ากับนักเตะเกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้มันบ้าวิ่งสู้ฟัดมีพละกำลังครับมันเข้ากับสไตล์อังกฤษประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาเลอะเทอะไปใหญ่แล้วครับก็คือว่าคู่แรกนะครับเอาไปกลับไปที่คู่ FC Porto นะครับก็พ่ายคาบ้านให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่า ทีมแข็งแกร่งนะครับฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเกมรุกนี่แบบว่าหลากหลายเหลือเกินครับเมื่อคืนนี้ถ้าเท่าที่ดูไฮไลท์นะฮะมีทั้งลูกจ่ายทะลุช่องนะครับลูก กลางอากาศนะครับ speed ball นะครับ one touch นี่สุดยอดครับไอ้ซาร่านี่โอ้โหแทงทะลุมานี่จับบอลจังหวะนี้แล้วก็ สังหารไปอย่างเหี้ยมโหดนะครับโอ้โหต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลยุคนี้ซาร่านี่คมจริงฮะแต่ก็มีหลายตัวนะครับที่สามารถจบสกอร์ได้ครับ <laughs> ไม่เหมือนแมนยูที่ผมเชียร์ตอนยุคนี้นะฮะตอนนี้นะฮะแม่ง <laughs> ยิงเป็นสากกระเบือเลยฮะตอนนี้ก็ตกรอบไปนะครับสำหรับแมนยูไปนะฮะ ก็2คู่นะเมื่อคืนนะครับ FC ปอร์โต้ก็พ่ายให้กับลิเวอร์พูลไป1-4นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ชนะไป4-3ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ กด ประตูทีมเยือนนะครับก็ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เข้ารอบไปลิเวอร์พูลก็เข้ารอบไปนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มาในดูในส่วนของstanding ก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมคลิกให้ดูก่อนนะ เลื่อนลงมาก่อน เรามาดูในส่วนของตัวนี้นะครับนี่ที่ว่างสำหรับ final นะครับก็ ว่าจะเป็นใครนะครับที่เข้าชิงกันนะครับก็นะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ก็ต้องชิงชัยครับรอบ semi รอบรองชนะเลิศนะครับก็เป็นเจอกับอาแจ็กนะครับอาแจ็ก อัมสเตอร์ดัมนะฮะ อาแยกนะฮะถ้าเรียกแถวตามบ้านเราอาแยกนะฮะท่านผู้ชมครับก็อาแยกก็ ชนะยูเวนตุสทีมของโรนัลโดมานะฮะท่านผู้ชมครับก็เข้ารอบมาได้นะครับผม ก็เข้ารอบมาได้นะครับ โรนัลโดรู้สึกว่าได้ข่าวว่า รู้สึกตกรอบ <coughs> UCL ในรอบ 9 ปีมั้งที่ไม่ได้เข้าไปในรอบรองหรือว่ารอบชิงนะฮะสำหรับโรนัลโดนะครับก็ผิดหวังอกหักไปนะครับส่วนบาร์เซโลนานะครับท่านผู้ชมครับก็โอ้โห clean sheet นะฮะ clean sheet หรือเปล่า <laughs> clean น่าจะ clean sheet นะยิงทั้งไปทั้งกลับนะครับสำหรับบาร์เซโลนานะฮะ แล้วก็แมนยูยิงบาร์เซโลนาไม่ได้เลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ยิงไม่ได้สักลูกเลยฮะเจอ บาร์เซโลนาถลุงไปคาบ้านหนึ่งลูกใช่ไหมแล้วก็กลับมาโดนยิงก็กลับมาโดนยิง ที่บาร์เซโลนานะที่คัมนูนะฮะ 3-0 นะครับแมนยูนะครับ ก็คือว่าแมนยูกูแม่ง ทำไมมึงสากกระเบืออย่างนี้ยิงไม่ได้สักลูกเลยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> กูจะทัดก็ชอกช้ำกันไปนะครับสำหรับเหล่าสาวกเลดเดวิลนะฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับทีมคู่รักคู่แค้นนะครับแม่งก็ ปาดหน้าเราไปครับท่านผู้ชม ก็ไม่ว่ากันครับฟอร์มมันร้อนแรงเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชม ก็ลิเวอร์พูลก็เอาชนะ FC ปอร์โต้ไปเมื่อคืนนะฮะท่านผู้ชมครับก็ย้ำนะฮะ ตอกย้ำนะครับก็ เข้ารอบไปครับไปเจอบาร์เซโลนาเจอของแข็งนะฮะท่านผู้ชม ว่าจะผ่านหรือไม่ฟอร์มของ บาร์เซโลนาฤดูกาลนี้ก็ถือว่าร้อนแรงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับอาแยกนะฮะ อาแจ็ก ผมคาดว่านะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะอันนี้คือในความเห็นส่วนตัวนะท่านผู้ชมครับท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจจะได้เข้าชิงนะ อาจจะได้เข้าชิงนะ บอล อาแจ็ก ก็ถือว่าไม่ได้ชนะขาดเท่าไหร่นะชนะยูเวนตุสอ่ะเข้า มาแบบว่าก็เฉียดฉิวเฉียดฉิวเนาะดูจากสกอร์ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับ ส่วนบาร์เซโลนานะฮะ อันนี้คือออกได้ทั้งสองหน้านะครับท่านผู้ชมครับบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลเนี่ย คือก็แกร่งทั้งสองฝั่งนะ คือมันอยู่ที่จังหวะแล้วล่ะจังหวะฟุตบอลแล้วล่ะว่าใครจะละเอียดกว่ากันครับสำหรับบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลครับแต่ผมคาดว่านะครับ 60-70% อ่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจจะได้เข้าไป เข้าชิงนะ เท่าที่ดูนะ ก็ไม่แน่นะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยซ้ำมั่งที่ถ้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เข้าไปอ่ะ ก็คืออาจจะเป็นประวัติศาสตร์สโมสรที่ ได้เข้าไปชิงในระดับถ้วยใหญ่ขนาดนี้อ่ะท่านผู้ชม ถ้าไปดูต้องไปดูย้อนหลังว่าเคยเข้าชิงไหม ท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ส่วนใหญ่นะ ที่ยุคก่อนๆอ่ะจะอยู่ประมาณโซนกลางตารางอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวนั้นอ่ะ แต่ยุคหลังๆมานี่เขาทำทีมมาดีฮะแล้วก็ลงทุนก็ ทำทีมดี ก็มาอยู่ top ตลอดเลยในช่วงที่ชิงกับเลสเตอร์ซิตี้อ่ะ ชิงชัยกับเลสเตอร์ซิตี้วิดจะได้แชมป์อยู่แล้วแต่ไปพลาดในช่วงนัดท้ายๆอ่ะ พลาดท่าไป เลสเตอร์ซิตี้ก็ได้แชมป์ไปครับท่านผู้ชมครับประมาณนั้นนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับก็สรุปคือว่า รอบรองชนะเลิศก็มีท็อต แนมฮอตสเปอร์ก็เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะฮะแล้วก็ บาร์เซโลนาก็ไปเจอกับ ลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็จะถึงใกล้ชิงนะครับใกล้เข้าชิงชัยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูสนามกลางว่าเขาไปแข่งที่ไหน มันไม่เหมือน ACL แล้วฮะท่านผู้ชม ACL หรือว่า AFC Champions League เราอะเราแข่งสนามมีสนามกลางไม่ได้ไงมันเอเชียมันแผนที่มันอยู่ไกลกันเกินไปอะมันแบบรู้สึกว่าจะ ใหญ่นะ เอเชียนี่น่าใหญ่กว่ายุโรปเปล่าน่าจะใหญ่นะต้องไปดูประวัติศาสตร์เรื่องภูมิศาสตร์ก่อนนะ แต่ในยุโรป เขาเรียกว่ารถไฟอ่ะมันเชื่อมต่อถึงกันทั้งยุโรปไงมันเดินทางก็สะดวกแล้วก็การคมนาคมอ่ะเขาสะดวกกว่าเราเยอะทั้งกลางอากาศทั้งเครื่องบินทั้งอะไรอ่ะ ทั้งรถไฟเนี่ยความเร็วสูงการเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆประเทศอ่ะเขาเชื่อมต่อกันได้หมดไงมันก็เลยการเดินทางมันเลยสะดวกกว่าการจะให้แฟนบอลแห่ไปสนามกลางมันก็ไม่ยากไงแล้วก็ ไอ้เรื่อง กระเป๋าตังค์อ่ะที่แฟนบอลยุโรปอ่ะเขามีเงินที่ปัญญาที่จะจ่ายอยู่แล้วในจ่ายใน จุดในส่วนตรงนี้ มันก็ สนามกลางมันก็เลยเป็นสนามที่ถือว่ามีมนต์มันก็เลยมีมนต์ขลังไงไอ้ฟุตบอลยุโรปอ่ะประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็เก่าแก่ต้นกำเนิดฟุตบอลมันก็มาจากยุโรปนี่ใช่ไหมถ้านับตั้งแต่ที่ผมเคยอ่านเจอในหนังสืออะ ต้นกำเนิดจริงๆของฟุตบอลน่าจะแถวแถวโซนอังกฤษยุโรปอะไรเงี้ยที่ยุคโรมันอะไรนะที่เตะ ที่เคยอ่านหนังสือเจออะถ้าจำไม่ผิดนะที่ฐานโรมันเอากะโหลกของ อะไรนะ อันนั้นคือผมอ่านเจอในหนังสือก่อนนู้นนะที่มันเป็นตำราเรียนอันนั้นฟุตบอลอะทหารโรมันเอากะโหลกของข้าศึกอะมาเตะ อันนี้โม้ไปเรื่อยแล้วท่านผู้ชม มากลับมานี่ฮะก็สรุปคือท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอ อาแจ็กนะฮะแล้วก็บาร์เซโลนานะครับเจอลิเวอร์พูลนะครับในรอบ semi final หรือว่าในรอบรองชนะเลิศนะครับว่าใครจะได้เข้าชิงนะครับ นะครับท่านผู้ชมมาดูในส่วนของ top scorer กันหน่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวนะ top scorer ตอนนี้ลีโอเอลเมสซี่นะครับจากบาร์เซโลนาครับยิงไปแล้ว10ประตูนะครับท่านผู้ชม <laughs> ยิงไปแล้ว10ประตูแล้วนะครับโอ้โหนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2018-2019 นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย เลวานดอฟสกี้นะครับผมเลวานดอฟสกี้ครับจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับยิงไป8ประตูนะครับก็ ยังจะเมสซี่นะครับยังจะสร้าง record หรือว่าสร้างสถิติได้อีกนะครับก็เจอกับลิเวอร์พูลนะครับถ้าเข้าชิงได้ก็มีลุ้นไปถึง รอบชิงเลยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ตามมาด้วยทาดิชนะครับจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับ6ประตูนะครับแล้วก็เมเรกานะครับ เมเรกาใช่ไหมเมเรกาจาก FC ปอร์โต้นะครับโรนัลโดนะครับก็จะมาติดมีชื่อติดอยู่ตลอดนะครับจากโรนัลโดจากโปรตุเกสนะครับก็จะมีสถิติมากมายนะครับสำหรับชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมจากยูเวนตุสนะครับผม และอากิโรจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลองมาก็6ประตูเช่นกันนะครับ5ประตูที่ไล่ลงมาก็ ดีเซโก้เหรอจาก AS โรม่านะครับ5ประตูสเตอร์ลิงนะครับ สัญชาติอังกฤษนะครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็5ประตูนะครับเคนนะครับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ ยังจะลุ้นสร้างสถิติได้อยู่นะครับ5ประตูแต่ได้ข่าวแว่วๆนะครับว่าเคนเจ็บหรือเปล่า แฮร์รี่เคนอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่า ที่ไม่ได้ลงเปล่าน่าจะความหวังตอนนี้ก็น่าจะเป็นซอนฮึงมินแหละครับท่านผู้ชมครับแต่ซาร่าของลิเวอร์พูล ซาร่าลิเวอร์พูลก็ยังมีลุ้นนะฮะ <laughs> อยู่อันดับที่16นู่นยิงไป4ประตูก็ยังมีลุ้นอยู่แต่จะทำลายสถิติลีโอเนลเมสซี่ก็คงไม่ได้นะยิงโหดเกิน10ประตูอย่างเงี้ย ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับสำหรับท็อปดาวซันโวนะครับอาจจะ record อาจจะเยอะกว่านี้นะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่ของบาร์เซโลนานะครับท่านผู้ชม ก็โอเคเนาะ ก็ข้อมูล ก็นำเสนอครบถ้วนทุกกระบวนความก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นรูปแบบการนำเสนอใหม่นะครับก็ต้องบรรยายแล้วก็ อธิบายแล้วก็ นำเสนอข้อเท็จจริงของข้อมูลด้วยแล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในส่วนของนานาทัศนะด้วยนะครับเดี๋ยวแม่ง YouTube ส้นตีนเนี่ยแม่งอะไรนะ มันบอกว่าถ้าอ่านข่าวอย่างเดียวอ่ะอ่านสคริปต์ข่าวอย่างเดียวอ่ะมันบอกว่ามันไม่มีความบรรยายอะไรมันบอกว่ามันเป็นการที่แบบว่ายังไง มันไม่เข้ากฎคุณภาพของ YouTube หาเหวอะไรไม่รู้มัน มันต้องเหมือนแบบว่าให้มีทัศนะนานาทัศนะของ การบรรยายของการออกความเห็นด้วยอะไรเงี้ยต้องมีความเห็นออกความเห็นด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่มึงมาอ่านอย่างเดียวใช้ Siri เดี๋ยวนี้ยุคยูทูบเบอร์ตอนนี้ใครที่เอา Siri อ่านนี่มึงตายได้มึงเตรียมตัวตายได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเอา Siri ขี้เกียจอ่านเนี้ยเอา robot มาอ่าน สคริปต์อะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะขนาดผมเอาเสียงอ่านมันยังไม่ให้เลย เนี่ยต้องมารายงานข่าวแนวเนี้ยแนวเล่าข่าวเงี้ย ก็คือมันถึงจะให้นะฮะมันถึงจะแบบว่านานาทัศนะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะฮะ ท่านผู้ชมใครมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ คู่ชิงนะครับคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์มาเลยครับว่าคู่ชิงในฝันอยากให้เป็นทีมไหนนะครับก็จะเป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ กับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หรือว่าบาร์เซโลนาหรือว่าอาแจ็ก หรือว่าลิเวอร์พูลหรือว่าอะไรเงี้ยมี4ทีมนะครับให้ลองจับคู่นะฮะท่านผู้ชมครับก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากให้ ชิงกับใครนะครับเอานานาทัศนะอันนี้ไม่ได้ชี้นำนะอันนี้ส่วนตัวอยากให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชิงกับบาร์เซโลนาครับท่านผู้ชมครับ ชิงกับบาร์เซโลนานะครับแต่ก็ไม่แน่ครับก็คือออกได้2หน้าครับสำหรับคู่ของบาร์เซโลนานะฮะ ก็คือมันก็สูสีดูดีแต่บาร์เซโลนาอาจจะขี่นิดๆนะฮะท่านผู้ชมครับนะส่วน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ผมก็อยาก ให้เข้าไปชิงนะ ให้เข้าไปชิงนะแต่ บอลฮอลแลนด์อ่ะ บอลฮอลแลนด์อาจจะแพ้ทางพวกบอลอังกฤษอ่ะ อาจจะนะ แต่ก็ไม่แน่อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับมันก็จะยาวเกินไปละสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มา มีทั้งนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลการแข่งขันแล้วก็ นำเสนอทั้งนานาทัศนะของตัวเองด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากให้คู่ไหนชิงนะฮะท่านผู้ชมครับระหว่างคู่ที่จะรอบรองนะครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอกับอาแจ็กนะครับแล้วก็ บาร์เซโลนานะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนตัวก็อยากให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้าไปชิงนะครับกับบาร์เซโลนานะครับประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็อาจจะ พล่ามยาวนิดนึงนะครับสำหรับ สไตล์คลิปนะฮะเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวได้กลับไปที่ห้องอ่ะกลับไปที่ไอคอนโดอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นสตูดิโอถ้ามี background green screen หน่อยนะมันจะได้ตัดหลังฉากไง green screen อ่ะตัดหลังฉากแล้วใส่กราฟิกอะไรมันจะง่ายหน่อยอันนี้ไม่ได้ใส่ green screen ไงมันก็เลยแบบว่า ยังอะไรรูปแบบการนำเสนอมันอาจจะแบบว่า กราฟิกอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่องอื่นอ่ะ อันนี้ช่องแบบบ้านๆนะ ก็เน้นข้อมูลข่าวสารมากกว่า ไม่ได้เน้นสวยหรูอะไรนะ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สโลแกนลืมไปละ ไม่มีสโลแกนอะไรวะ ห้าม อะไรวะ ไม่เล่นการพนัน ไม่มั่วสุมยาเสพติดอะไรวะ <laughs> จำสโลแกนตัวช่องตัวเองไม่ได้แล้วแล้วก็อย่าดูหนังโป๊นะฮะนะอันนั้นเป็นสโลแกนเน้นๆนะฮะท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย